ทำงานมาเยอะแล้วค่ะ ขอออกไปใช้ชีวิตบ้าง วันนี้นะคะพามาชมร้านเสื้อกันหนาวราชพฤกษ์นนทบุรีค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ ว่าเป็นร้านเช่าเสื้อกันหนาวที่ทุกคนต้องรู้ค่ะ มีเสื้อให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อขนเป็ด เสื้อผ้าฟลีซ โอ้โห เสื้อกันหนาวทุกสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวคุมโทนดำคุมโทนหรือเป็นสีสันนะคะ อุ๊ย มี packing coat ด้วยนะคะ เป็นโค้ทยาวกำลังตามหาอยู่เลยอะ อุ๊ย มาเจอตัวนี้ค่ะ หามานานแล้ว เป็นเสื้อขอบของ North Face นะคะ นี่เราลองกันเลยเนาะ นี่ใส่แล้วเป็นไงคะ North Face นะคะ สีขาวล้วนสวยยังกับคุณหนูเลยค่ะ โอ้ใส่แล้วอุ่นมากด้วยค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ย มันร้อนแล้วค่ะ เราขอถอดก่อน ใส่แล้วแบบนิ่มมากเลยนะคะ ต้องลองมาใส่ว่าเป็น North Face ที่แบบนุ่มมาก มินิมอลมินิใจมากเลยค่ะ มาเช่าเสื้อที่นี่ราคาจับต้องได้นะคะ ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อหลักหลายๆพันหลายๆหมื่น จ่ายแค่พันนิดๆก็ได้ยี่ห้อปังๆใส่ออกทริปได้แล้ว ราคาหลักร้อยก็มีค่ะ แล้วแต่งบของลูกค้าเลยนะจ๊ะ จัดไป สำหรับใครที่นำรถมาเองนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยค่ะ เพราะที่จอดรถที่หน้าร้านกว้างมาก ส่วนพิกัดของร้านนะคะ อยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะคะ ใกล้ๆเซ็นทรัลเวสเกตหรือไม่ก็ใกล้ๆวัดสวนแก้วค่ะทำบุญเสร็จแล้วก็มาเช่าต่อได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มารถสาธารณะนะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ แล้วก็มาลงที่แยกบางพลูได้เลยค่ะ เข้าต่อมาอีกสักประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงร้านแล้วค่ะ